เฉาใส่ผ้าเหลืองแล้วมันเฉามาใส่ผ้าขาวดีกว่า
เออ
ดูเย็นลงมาหน่อยแต่นี้ใส่ผ้าเหลืองมันร้อนๆนะพวกใส่ผ้าเหลืองอ่ะร้อนร้อนด้วยความที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมกันมันก็ร้อนมันก็อยู่ไม่ได้ก็ปลิวกันไปแต่ละรูปแต่ละองค์
เออ เออเป็นยังไงบ้างครับอยู่ๆแบบว่าโอ้พระผู้ใหญ่โดนเยอะมากเลย
ค่ะ เสียดายไม่ได้รู้สึกเศร้าเลยนะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเสื่อมศรัทธาเพราะเราเป็นคนที่ไม่เอาความศรัทธาในตัวบุคคลเป็นศรัทธาหลักอยู่แล้วเราศรัทธาศาสนาเราจะยึดว่าพระที่ดีที่สุดคือพระธรรมเรายึดพระธรรมเป็นศรัทธาหลักเราปฏิบัติตามคำสอนเรื่องศรัทธาตัวบุคคลเป็นศรัทธารองต่อให้พระทำไม่ดีก็เรื่องของบุคคลคนนั้นไปเราไม่ได้อีนางขังขอบอยู่แล้วความเสื่อมศรัทธาศาสนาไม่มีแต่รู้สึกแค่ว่าเสียดายเพราะว่าพระหลายรูปที่เป็นข่าวเราก็เคยรู้จักมาก่อนเป็นครูบาอาจารย์บางรูปมีความพูดถึงคุณสมบัตินะความรู้ความสามารถในทางวิชาการมีเป็นเจ้าหน้าผู้ปกครองเป็นอะไรกว่าจะไปถึงจุดนี้ได้อะก็ต้องยอมรับว่าท่านเหล่านั้นก็มีความสามารถแต่ดันมาพลาดกับเรื่องง่ายๆอย่างเงี้ย
อืม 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 เออ
มันไม่ควรเลยนะมันเป็นพระผู้ใหญ่อะอย่าไปมาบอกว่าตัวเอง innocent ตัวเองรู้ไม่เท่าทันโหแก่ขนาดนี้แล้วต้องรอให้ใครมาสอนใช่ไหมตัวเองสอนพระทั้งจังหวัดได้แต่สอนตัวเองไม่ได้เป็นเจ้าหน้าจังหวัดไปทำไมเป็นเจ้าหน้าผู้ปกครองไปแล้วมันต้องสอนได้อยู่ในที่ลับหูลับตากับสีกา2
อืม
ต่อ 2อันนี้อยู่ในหลักอนิยตเลยนักธรรมชั้นตรีพระบวชใหม่ก็ต้องรู้อันนี้ตัวเองไม่รู้อย่างเงี้ยจะไปบอกว่าโอ๊ยดุหลอกล่อไม่ได้หรอกมันเป็นการสมยอมก็ท่านก็รู้อ่ะท่านเอาใจลงไปเล่นกับเขาว่าเขาบอกแล้วอย่าเอาใจลงไปเล่น
ค่ะ อืม เออถ้า
ถ้าท่านเป็นพระมีศีลรู้ว่าสีกาอีคนเนี้ยมันเข้ามาโดยมันมีวัตถุประสงค์ไม่น่า จะบริสุทธิ์ใจเอ๊ะทำไมเชิญเราไปฉันที่บ้านต้องไปรูปเดียวไปเจอนั่นไปนี่ไปรูปเดียวมันต้องรู้แล้วโดยสัญชาตญาณของพระว่าเฮ้ยมันน่าจะไม่ชอบมาพากลแล้วก็ทำเหมือนหลวงพ่อวัดหนึ่งสิดีมากคือให้ไวยาวัจกรน่ะคุยแทนถ้ามันเริ่มคุยอะไรไม่ชอบมาพากลจะมาไม่คุยด้วยแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันมีข้อวินัยไปคุยกับไวยาวัจกรแทนก็แล้วกันถ้าจะนิมนต์หรือจะอะไรผ่านไวยาวัจกรอย่างเงี้ยท่านก็ไม่ตกเป็นเหยื่อแล้ว
อืม อืม อืมแต่คนบอกว่าทำไมถึงตกเป็นเหยื่อง่ายเลยขนาด
เราก็อยากเสพกามไงตัวท่านก็เงียนนะ ท่านก็เงียนท่านจะไปโทษใครล่ะถ้าท่านไม่เงียนท่านก็ไม่เสร็จหรอกก็ท่านเงียนน่ะ เพราะท่านอยากเห็นผู้หญิงเข้าหาแล้วท่านก็แบบ
เออ
ใจง่ายไงเป็นคนใจง่ายนะดูในแชทยิ่งหนักเลยนะคุยกันไม่กี่วันเลยอ่ะคุยกันไม่กี่วันเรียกกันเมียครับแล้วอย่างเงี้ย
เออ อืม
โอ้โห ก็แสดงว่าท่านไม่ได้ภาวนาเลยท่านไปเอาดีในทางวิชาการเอาดีในทางตำแหน่งทำแต่งานที่เป็นเรื่องของคนทางโลกอ่ะแต่ว่าความในทางศีลในทางสุตตะท่านไม่ทำเลยท่านไม่ภาวนาท่านไม่ดูจิตใจท่านไม่ดูกิเลสภายในใจเลยเสร็จหมดแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นน่ะเพราะว่าพระก็ทำอย่างชาวบ้านไปทุกวันทุกวัน
อืม อืม อ่า
ไปมีตำแหน่งเป็น ศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์มียศมีอะไรมันกิเลสทั้งนั้นน่ะเหมือนท่านเอาตัวไปคลุกกับขี้อย่างเงี้ยท่านเอาตัวไปท่านแทนที่ท่านห่มผ้าเหลืองท่านมีทองใช่ไหมผ้าเหลืองเป็นเกราะคุ้มกันท่านไม่ศรัทธาในศีลศรัทธาในผ้าเหลืองท่านเอาตัวไปคลุกกับขี้อ่ะลาภสักการะลาภยศสรรเสริญผู้หญิงสตรีมันคือขี้ทั้งนั้นหนูไม่ได้บอกว่าผู้หญิงเท่ากับขี้แต่การไปเสพกามในฐานะที่เป็นพระเนี่ยมันเป็นของชาวบ้านพระเจ้าบอกว่ายีโนเป็นของหยาบอย่าไปเสพกามอย่าไปอะไร
อืม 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 อืม
ท่านก็ยังทำกันอย่างเงี้ย
อ่าอย่างหลายๆคนแบบว่าอยากได้รู้จักทริคของสีกาก๊อก
อยากได้รู้อะไรนะ
รู้ทริคสีกาก๊อกอะไรอย่างเงี้ย
ทริคคืออะไรอ่ะ
วิธีการหลอกล่ออะไรอย่างเงี้ยมีความ
โอ้ยวิธีการมันก็เหมือนเซลล์แหละเข้าเซลล์ปกติเขาขายของเขาเข้าไปตามบ้านอันนี้ไม่ได้พูดถึงเคสนี้นะแต่หลายๆคนอีสีกาหลายๆคนเนี่ยมันเข้าไปตามวัด
เออ เออ
มันเข้าไปตามวัดแล้วมันก็รู้ว่าวัดนี้มีพระผู้ใหญ่แล้วมันก็หยั่งเชิงว่าเอ๊ะรูปนี้เล่นด้วยไหมรูปนี้ไม่เล่นรูปนี้มีท่าทียังไงมันเหมือนแบบมันเหมือนเราเป็นคนขายนะขายประกันขายอะไรเงี้ยเป็นเซลล์ไปเอ้ยบ้านนี้เขาสนใจอะไรเงี้ยมันก็ติดสิมันก็หยั่งเชิงแรกๆก็เริ่มคุยกันก่อนเข้าไปในฐานะโยมอุปถากโปรไฟล์ดีมันขับเข้ารถเข้าวัดมันขับปอร์เช่เข้าไปมันขับรถเบนซ์พระเห็นโอ้ยโยมคนนี้เขาคงมีเงินมีทองเขาคงจะเอาเงินเอาทองมาถวายจริงๆไม่ถวายเงินถวายทองค่ะถวายนั่นแหละ
อ่า อืม เออ อืมตอนที่พี่แพรรี่บวชเคยมีเหตุการณ์แบบผู้หญิงมาอย่างนี้ไหม
มีเยอะแยะที่เข้ามาแบบนี้คือเราจะรู้เลยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายถ้าโยมเข้ามาโดยเจตนาไม่บริสุทธิ์เนี่ยคือมันมี make sense มากคือมันจะพูดเรื่องอื่นปกติถ้าเราเข้าไปวัดไปทำบุญใช่ไหมเราจะชวนพระคุยธรรมะถวายข้าวของอยากได้พรให้พระให้ศีลให้พรให้พระให้แง่คิดแค่นี้คือโยมเข้าวัดทำบุญปกติแต่ถ้ามันเริ่มเข้าไปเริ่มพูดเรื่อง
อืม อ่า
ปัญหาหนี้สินเรื่องเงินทองเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวที่มึงไม่ควรจะเอาไปบอกพระอย่างเงี้ย
อืม
หรือเริ่มสนิทแล้วเริ่มไม่มีความเคารพไม่มีความเกรงใจเริ่มเปิดสิ่งที่ไม่ควรเปิดเริ่มให้เห็นสิ่งที่ไม่ควรให้เห็นมันมีมัญญาของสตรีท่านเรียนมาหมดในประโยค9เรียนมาหมดเลยอยู่ในธรรมบทประเรียน3เอง วิธีการน่ะมัญญาสตรีร้อยเล่มเกวียนน่ะเปิดสิ่งที่ไม่ควรเปิดให้เห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นชวนเข้าไปในบ้านในอาคารดังนั้นเลยค่ะมันมีหมด
อืม อืมคิดว่าหลังจากนี้จะมีการเปิด พระ
หนูอยากให้เปิดให้หมดคืออยากให้เคลียร์ไม่ได้มีความอคติหรือไม่ได้จะซ้ำเติมแต่ว่าถ้าทำแล้วต้องทำให้มันคลีนให้มันสะอาดไปเลยเคสที่เหลือต้องเอามาให้หมดไม่งั้นมันก็ทำเป็นแค่บางเคสบางเคสไม่ทำมันก็จะยังมีพระที่
รูปอื่นๆอีกไหม อ่า
เป็นอลัชชีหรือพระที่ทำอะไรที่เป็นการปิดผิดอาบัติและปกปิดความชั่วไว้อะพระพุทธเจ้าสอนในอัคคิขันธูปมสูตรใช่ไหมประพฤติเลวทรามทุศีลก็ปกปิดความชั่วไว้อะเน่าในอย่างเงี้ยมันไม่ดีหรอก
อืม อืม อืม
มันไม่ดีต่อตัวท่านเองและไม่ดีต่อศาสนาด้วยถ้าไม่เห็นแก่ตัวเองควรเห็นแก่ศาสนานะอย่างที่อาจารย์หมีท่านพูดในรายการว่าควรตัดตอนตัวเองออกมาเถอะถ้ารู้ว่าตัวเองยังอยากเสพกามท่านต้องเลือกหนูพูดในรายการว่าท่านเลือกไปเลยเอาอย่างหนึ่งจะเป็นอะไรถ้าจะเป็นพระต้องไม่เป็นผัวชาวบ้าน
อืม อ่า
ถ้าอยากเป็นผัวชาวบ้านเป็นพระไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครเขาอยากไปกราบชายหัวโล้นที่เป็นผัวชาวบ้านถ้าเขาจะไปกราบชายหัวโล้นที่เป็นผัวชาวบ้านเขากราบพ่อที่บ้านดีกว่า
อืมอืมอืม อืม
หนูก็พูดแบบนี้ท่านต้องเลือกเอาอย่าเห็นแก่ตัวเลย
ตอนนี้ก็เหมือนกับมีกระแสที่แบบว่าอุ้ยผ้าเหลืองเริ่มแบบพังไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีอยากแบบผลัก
มัน เป็นวิกฤตศรัทธาจริงๆแต่ว่าให้มองในแง่ดีอย่างเราเป็นพุทธให้มองว่ามันมีการชำระได้ดีกว่าไม่ชำระดีกว่ามันปิดกันไว้แล้วมันเหมือนฝุ่นที่มันหรือขยะที่มันถูกซุกไว้ใต้พรมเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อ่า อืม
มันจะยิ่งไปกว่านี้ดีแล้วให้มันมีเคสแบบนี้ออกมา ให้มีการจัดการให้มีการอะไรอย่างน้อยคิดว่ามันเป็นการทำให้ศาสนาสะอาดขึ้น
อืม
เราจะได้มีการคัดกรองพระดีๆพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้เราได้ศรัทธา
อืม
แต่ใดๆเชื่อหนูนะคะพระที่ดีที่สุดคือพระธรรมเราเป็นฆราวาสให้เป็นรัตนอุบาสกเราสามารถศึกษาข้ออรรถข้อธรรมวิธีการแก้ปัญหาดับทุกข์ได้ด้วยตัวเราเองได้โดยที่ไม่ต้องให้พระเป็นเดอะแบกในทุกเรื่อง
อืม
ทุกวันนี้สังคมพุทธในเมืองไทยคือมันให้พระเป็นเดอะแบกพระเป็นทุกอย่างของมันเวลาพอพระทำตัวไม่ดีมันก็ศรัทธามันก็สลายไปหมดไม่ถูกเราก็ต้องมีศรัทธาส่วนหนึ่งในตัวเราที่ต่อให้ถ้าเสาหนึ่งมันพังหรือมันเอียงก็คือเสาที่เป็นภิกษุมันเอียงมันพังเรายังมีเสาที่เป็นธรรมะในการที่เราจะพิงได้อิงได้
อืม
ศรัทธาเราก็ยังอยู่ได้ในพระรัตนตรัยนี่อยากฝากเลยวันอาสาฬหะ
ฮะอืมแบบเหมือนประชาชนตอนนี้คือเขาเรียกว่าตะขิดตะขวงใจในการก้มกราบเงี้ยเราแบบมีข้อคิดอะไร
ค่ะ ใช่ ไม่ต้องไปคิดเยอะกราบเรากราบด้วยใจบริสุทธิ์เรากราบพระในสัญลักษณ์ที่ท่านห่มผ้าเหลืองที่เป็นธงชัยของพระอรหันต์เรากราบผ้าเหลืองที่เป็นธงชัยของพระอรหันต์เรากราบด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าท่านเป็นตัวแทนแต่ถ้าวันหนึ่งเรารู้ว่าท่านปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติชอบเราก็อย่าไปสนับสนุนเท่านั้นเองอย่าไปศรัทธาอย่าไปศรัทธาแต่ว่าไม่ต้องไปตะขิดตะขวงใจอ่ะคือเราเป็นคนพุทธเราก็ทำหน้าที่แค่นั้นเองคืออยากเตือนคนพุทธว่าให้เราทำหน้าที่เราในฐานะที่เราเป็นอุบาสกอุบาสิกาอย่าให้ความประพฤติไม่ดีของพระบางรูปทำให้เราคลอนแคลนแค่นั้นเอง
อืม อืม
ทำหน้าที่ของเราเราเป็นอุบาสกเราก็ต้องทำหน้าที่ด้วยทำหน้าที่ไปอุปถัมภ์บำรุงไปแยกดีแยกเลวเป็นเคสเคสไปอย่าไปเหมารวมหรืออย่าไปเสื่อมศรัทธาในศาสนาเพียงเพราะพฤติกรรมของพระไม่ดีบางรูป
อืมอ่ะสุดท้ายมีอะไรจะฝากถึงสีกากอฟไหมฮะที่ตอนนี้
มึงเนี่ยตัวสุดๆเลยกูไม่อยากจะพูดถึงมึงเลย มึงเนี่ยตัวสุดๆเลยคนอื่นเขาเข้าวัดถวายข้าวถวายน้ำให้พระแต่มึงถวายอะไรถวายฮีให้พระมึงจะไม่ได้เป็นนางฟ้าแน่นอนอีพวกถวายฮีให้พระมึงตายไปมึงเป็นเปรตมึงจะเป็นเปรตแล้วมึงจะไม่ได้ผุดได้เกิดหรอกนะเพราะเมื่อมึงก็มีส่วนในการที่มึงอะทำลายอายุพระศาสนา มึงเอาสมบัติส่วนรวมของศาสนาไปเป็นสมบัติส่วนตัวพระคือสมบัติส่วนรวมคือศาสนทายาทแต่มึงดันเอาไปเป็นผัวตัวมึงเองมึงอะที่สุดเลยมึงอะที่สุดเลยมึงไม่ใช่คนใจบุญนะมึงเป็นคนใจบาปเป็นจันทานอุบาสิกาในพระไตรปิฎก อุบาสกมีสองประเภทมีรัตนอุบาสิกากับจันทานอุบาสิกาแต่มึงดันเลือกเป็นจันทานอุบาสิกามีส่วนในการทำลายศาสนาก็รับกรรมไปกันแล้วกันแล้วอยากให้พระที่มีข่าวเนี่ยที่สึกไปอ่ะ
อืม
อย่าลืมไปดำเนินคดีกับมันด้วยถ้ามีหลักฐานมีอะไรที่มันเป็นการขู่กรรโชกถ้ามีนะดำเนินคดีด้วยให้ความร่วมมือกับตำรวจหน่อยเพราะตอนนี้เขาหาเจ้าทุกข์อยู่มันยังไม่มี
อืม
เขาอยากให้มีความร่วมมือไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะมีเคสแบบอีสีกาแบบนี้แหละทำตัวเป็นเซลล์ไม่ใช่เซลล์ขายของนะเซลล์ขายฮี เอาฮีไปเล่ขายตามวัดอย่างเงี้ยให้พระแล้วก็พระก็ดันซื้ออีกประเด็น นี่แหละค่ะฝากไว้ด้วยไม่อยากด่ามันเมื่อยปาก
อ่า <laughs> โอเคอ่ะขอบคุณนะพี่แพรรี่
โอเค ขอบคุณค่ะ